มาทุกคน มาเก็บพริกหลังบ้านกันค่ะ ก็ไปยำขนมจีน อ่อนๆ หลังบ้าน วันนี้เราจะทำยำขนมจีนค่ะ คิดอยากจะกิน มุดเข้าป่าไปเก็บพริก <laughs> ดูทุกคน อันนี้พริก จะปีฝ่าแล้วค่ะ ตัดทำสาว พอฝนตกลงมา โอ้ยดกเลย สะระแหน่ก็เก็บไปหน่อยนึง เพื่อความหอม ทุกคนสะระแหน่ปลูกในกระถางเด้อค่ะ ไม่งั้น จริงๆเลย ออกยาก เนี่ยออกหลายครั้งแล้วค่ะ ก็ยังอยู่ ส่วนตัวนี้ก็ภูมิใจเสนอค่ะทุกคน ผักแพรว สวยงามจนไม่กล้าจะเด็ดเลย ไม่กล้าจะเก็บเลย ชอบมาก ปลูกยากนะคะ ถึงหน้าหนาวนี่กลัวเขาจะตุย แต่พอ ถึงใกล้หน้าร้อนเขาจะสวยเลยค่ะ นี่อีกอย่างหนึ่งค่ะ คงทนมาก ใบบัวบก ชอบมากค่ะ เก็บอย่างละนิดอย่างละหน่อยไปกินกับส้มตำค่ะทุกคน ไอ้ไม่ใช่สิ ยำขนมจีน วันนี้จะยำขนมจีนค่ะ ผักชีใบเลื่อยทุกคน โอ้ย ปลูกยากมาก เอาใจยาก แต่พอดูแลเขาดีๆ ดูค่ะทุกคนใบเบลเลอร์เลย พอละ เนี่ยทุกคนดูใบเบลเลอร์เลยค่ะ ผักชีลาวเก็บหน่อย แก่หมดแล้วค่ะผักชีลาว เราเอา เมล็ดมันไปทำพันธุ์ค่ะ แต่ยังมีใบ ยังมีความหอมรอให้เราได้เก็บไป ใส่ยำขนมจีนแล้วก็เป็นส่วนประกอบต่างๆ ของอาหารแต่ละเมนู เนี่ยทุกคนยังได้อยู่นะ ใบเขาอะ ถึงก็จะเป็นดอกใบเขาก็ยังมีความหอมอยู่ เก็บค่ะ บางเมนูเขาใช้แค่ความหอมค่ะ เราไม่ต้องใช้เยอะ ผักชีลาวไม่มีจำกัดนะคะทุกคนยำขนมจีนผักอะไรที่คุณชอบแล้วมันกินแล้วอร่อยทุกคนชอบต่างกันค่ะ ผักชีลาวก็เอาไปกินด้วยค่ะเก็บ ส่วน radish ทุกคนดูต้องเก็บแล้วค่ะ ตรงเนี้ยเก็บละ เอาตัวนี้เนาะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ได้แล้ว ทุกคนได้แล้ว เดี๋ยวไปเก็บถั่วกันต่อค่ะทุกคน ส่วนผักคอสทุกคนต้องเก็บ อันนี้เอาใบล่างค่ะทุกคน เก็บ3ครั้งแล้วนะคะ เนี่ย เดี๋ยวมันแก่ อุ้ย เสียงกรอบมาก นี่อีกหนึ่งชนิดค่ะโอ้ทุกคน สวยมากกรอบมาก นี่ก็อีกแบบหนึ่งค่ะทุกคน เก็บ เนี่ยทุกคน เก็บใบล่างเขาอะ ไม่งั้นก็ แก่แล้วกินไม่อร่อย ได้แล้วค่ะทุกคนเก็บมาแล้วค่ะ มีใบสะระแหน่ มีผักแพรวใบบัวบกผักชีใบเลื่อย หอมผักชีลาว ผักสลัดหรือคอสนะคะ แล้วก็นี่ค่ะเล็กๆน้อยๆพริกสดๆแล้วก็ถั่ว แล้วก็ผักชี จากสวนทั้งหมดเลยค่ะ จะมาทำยำขนมจีนกันค่ะทุกคน มาดูกันค่ะ เดี๋ยวนำผักไปล้างก่อน ทุกคนก่อนจะลงมือยำขนมจีนเรามาดูส่วนประกอบกันค่ะ ง่ายๆไม่มีอะไรยุ่งยากทุกคน ก็จะมีหอมรวมแล้วแต่คนชอบนะคะแต่นี่ชอบหมดเลยผักแพรวผักชีใบเลื่อย ผักชีแล้วก็หอมต้นหอมค่ะแล้วก็หอมแดงมะนาวพริกสด อันนี้จะใส่มะระจีนเพิ่มนะคะแล้วก็ถั่ว ตอนแรกว่าจะใส่ลูกชิ้นปลาไม่มีค่ะ ก็เลยได้นี่แทน ปลาหมึก ลวกแล้วค่ะ แล้วก็ตัดเป็นชิ้นๆพอคำ ส่วนประกอบอื่นๆก็จะมี น้ำปลา น้ำปลาร้าต้มสุก ชูรส แล้วก็น้ำตาล น้ำตาลปี๊บไม่มีใส่น้ำตาลนี่แหละแทน แล้วก็จะมี special อีกหน่อยค่ะทุกคนนี่คือกุ้งแห้งเราจะใส่ตอนท้าย โอเคนะคะทุกคนมาดูกัน ลืมพระเอกของเราไปได้ยังไงทุกคนพริกป่นค่ะ อีกตัวหนึ่งค่ะที่ขาดไม่ได้น้ำกระเทียมดองค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะทุกคน